ยันม่านะครับ solid ห้าสิบ แรงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะ ใครที่บอกว่ายันม่าเบานะครับอ่ะตัวนี้เป็นตัวหนักนะ หนักมากๆเลยนะครับ เป็นรถน้ำหนักดีเลยนะครับ จอห์นเดียร์ที่ว่าหนักครับนิวฮอลแลนด์ที่ว่าหนักนะ ตัวนี้ตัวหนัก <laughs> มากๆนะครับอ่ะใครที่สนใจนะครับ ใครอยากได้ สามร้อย ชั่วโมงงานนะครับ สภาพเท่ารถใหม่เลย ดูดูดูสีปากใบมีดครับ ยังไม่ถลอกเลยนะครับ <laughs> คันนี้เห็นจอดอยู่ตรงนี้นานแล้วนะทำไมมารีวิวใหม่ อ่า ก็อ่ะหลุดจองนะครับ หลุดจองนะครับ อ่า หลุดจองเพิ่งหลุดจองไปเมื่อเช้านี้นะครับ อ่า เนื่องด้วยลูกค้าที่จองไว้นะครับ ยื่นไฟแนนซ์นะครับ ดาวที่ หนึ่งหมื่น บาทนะ แต่ลูกค้าอ่า ไม่เข้าเกณฑ์ไฟแนนซ์นะครับ มันมีหลายเหตุผลนะครับที่ไม่เข้าเกณฑ์ไฟแนนซ์ บางทีที่ดินทำกินเยอะ อ่า ทุกอย่างมีเยอะนะครับ แต่ว่าอ่าอาจจะไม่ซื้อรถเอง หรืออาจจะซื้อรถให้น้อง <laughs> หรืออาจจะด้วยเหตุผลที่ไฟแนนซ์เขาไม่รับไฟแนนซ์ให้นะครับ ก็สรุปว่าหลุดจองนะอ่ะใครที่สนใจคันนี้สภาพดีเกรด A สามร้อย ชั่วโมงงานนะ เอามารีวิวให้ดูแล้วนะครับ อ่ะมีหลายท่านมามาดูแล้วอ่าคันนี้บอกว่าติดจองนะครับ ติดจองก็ ก็เซลล์นัดว่าเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องเข้ามาใหม่ละ <laughs> เอาคันนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันหลุดจองนะ อ่า ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท มีส่วนลดให้ ห้าหมื่นนะ ลูกค้าจะเอาเป็นส่วนลดก็จะเหลืออยู่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าลูกค้าจะเอาเป็นอย่างอื่นก็ก็ก็ว่ากันไปนะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังนะอ่าใช้เงินออกรถต่ำสุดที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่ามีงบประมาณเยอะก็ดาวเยอะๆนะ จะได้ผ่อนเบาๆนะครับ มีด้านหน้ามีผานหลังสภาพเท่ารถใหม่นะครับ สภาพเท่ารถใหม่อ่ะเดี๋ยวเดินดู เดี๋ยวเดินให้ดูนะครับ ก็อ่ะใกล้เคียงรถใหม่นะอ่ะสนใจก็เข้ามาดูนะ <laughs> อ่ามีด้านหน้ามีผานหลังครับอ่ะสภาพเท่ารถใหม่ ก็คงไม่ต้องรีวิวอะไรมากครับ เพราะอ่า เอฟ ซี ที่มาดูอยู่ก็ชอบนะครับ แต่พอเอิญติดจองแล้วนะครับ แล้วก็หลุดจองแล้ว <laughs> ก็เลยมารีวิวให้ดูอีกรอบนะครับอ่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่ะ เอฟ ซี สนใจ เอฟ ซี อยากได้ก็โทรมานะครับอ่าดาวที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ะสามสิบเก้าแรงดาวที่อ่าสามหมื่น บาทนะครับ ใครสนใจใครอยากได้ก็อ่ามีนะครับ มีสองคันนะครับเจ็ดสิบสองแรงนะครับ อ่าดาวที่ ห้าหมื่น บาทนะครับ <laughs> ราคาก็ปรับลดให้เยอะเลยนะครับ จาก สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน ก็ปรับเหลือ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับอ่าลดให้ลดให้นะครับอ่าเมสซี่สี่ห้าห้านะครับอ่าจากเดิมขาย หกแสนหกหมื่น ก็ลดให้ ห้าหมื่น ครับ เหลือ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ารีวิวไปรอบนึงแล้ว รีวิวอะไรดี <laughs> อ่ะมาดูรถฟอร์ดเก่านะครับ ยังไม่ได้ขายนะครับอ่าอาซอบอกว่าช่วยรีวิวหน่อยนะครับ เผื่อมีลูกค้าอยากได้นะ เขาจะได้มาซื้อครับอ่าอย่ารีวิวแต่รถอย่างอื่นเกินมากเกินไปให้รีวิวรถฟอร์ดด้วย <laughs> อ่ะฟอร์ดนะครับมีสองคันนะครับอ่ะโอ้ยตายล้มล้มฟอร์ดหรือนิวฮอลแลนด์มีสองคันอ่าครับมีเป็นสองเพลานะสามแสนอ่าหกหมื่นห้าพันบาทนะครับแล้วก็เป็นเพลาเดียวนะครับสองแสนบาทนะครับอ่ะใครสนใจใครอยากได้ครับเครื่องดีนะครับอ่าเครื่องดีนะครับ อันนี้ก็เครื่องดีนะครับเกียร์กลางด้วยนะครับคันหน้าเป็น แซด เอฟ นะ อ่าศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับอ่าก็สนใจก็เข้ามาดูกันนะครับอยากได้ก็เข้ามาดูกันนะครับอ่าเดี๋ยวรีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับอ่ะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ อ่ะรวยๆเฮงๆนะครับ อ่ะมีสาวเดินมาด้วย ฮาน่าฮาน่าไม่ยอมเข้ากล้อง <laughs> อ่ะแค่นี้นะครับสวัสดีครับ